แน่นอนนะฮะณวันนี้เจ้าของบทบาท
ครับผม
ค่ายเพลงใช่ไหม
ครับผม
ต้องเรียกว่าอากู
ผู้บริหารค่ายเพลงอาอากูเจ้าของตึก
ไม่เอา ไม่เอาอย่างนั้นดีกว่า
อ๋อ ต้อง
อันนี้อันนี้คือเป็นค่ายเพลงของ
ของโดมเอง
ของโดมเองเลย
เออเป็นเป็นไปเออไปเป็นผู้บริหาร
อืม
เป็นผู้บริหารให้เขา
ครับ เป็นค่ายเพลงใช่ครับ
ของเราหรือของเราไหมหรือเราเป็นแค่
ไปไปบริหารไปบริหาร
ไปบริหาร
แค่เป็นผู้บริหารให้เขาอย่างเดียว
ครับแต่ว่ามีใช่ครับมีซี
ฮะ
อี โอ อีกที
ตอนนี้มีศิลปินทั้งหมดกี่คนแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้มี สี่ เบอร์ครับ
ครับผม
ก็คือพิกซี่ครับ
พิกซี่
พิกซี่
แล้วก็วงแบม
อ่า
อ่า
แล้วก็มีฝาแฝดดีดีดาดา
อ่า
อ่าดีเจ
แล้วก็มีน้อง
อ่า
ด้า
พลูธันวาครับ
อ่าสี่เบอร์นะฮะ
มีทั้งหมด สี่ เบอร์ด้วยกันครับ
แล้วยังจะทำศิลปินใหม่อีกไหมฮะ
แล้ว
เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ เพราะว่าเรามี trainee ยังอยู่ในอยู่ในการดูแลอีกเยอะอยู่ครับ
โอ้แล้วเอาแล้วโดมภายใต้สังกัดอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเป็น Lit Entertainment เอาจากตัวผมเองใช่ไหมครับ
ตัวเราเองอะ
ผมเองไม่ได้ถ้าเป็นเพลงก็คือดูแลด้วยตัวเองเลยครับตอนนี้
ไม่มีสังกัด ด้วยตัวเอง
อื
อ๋
ใช่ครับ
น้องดูแลตัวเอง
อเออไม่อยู่สังกัดตัวเองด้วย
ม
ใช่ครับ
เออดีเว้ย
เวลาทำเพลงก็คือเป็นแบบตัวเองดูแลเลยอะไร
อัน
open ดี
เงี้ยครับ
นี้ทำด้วย passion ล้วนๆ
open ดี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
passion ล้วนๆความรักล้วนๆเลยนะครับผม
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าการที่มาเป็นศิลปินค่ายคุณเนี่ย คุณจะต้องเอามาฝึกก่อน
อืม
ครับผม
เอามาฝึกเอามาแบบว่าจน train จนแบบว่า
เทรน
เทรนก่อน
อ่ะพร้อมแล้วนะที่จะออกไปสู่การเป็น
อ่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ศิลปิน บางคน train สามสี่ปีด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
บางคนสามสิบปียังไม่มีผลงานเลย
อืม อย่างพิกซี่ที่ว่าประสบความสำเร็จเนี่ย
ใช่ครับ
train อยู่นานไหม
จริง ๆ อยู่ในช่วงเริ่มต้นด้วยกันก็คือประมาณปีนิด ๆ ครับ
ปีนี้เพราะน้องเขามีของมาอยู่แล้วถูกป่ะ
ปีนิดๆใช่ครับ
อ
เราก็หาค
เออ
ืม
นที่โอเค เต้นได้มี character มี charisma อะไรเงี้ยครับก็เอามารวมกันแล้วได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วก็สำเร็จมากๆด้วย
อืม
แต่จุดเริ่มต้นของโดมคืออะไรฮะวันหนึ่งโดมคือตั้งแต่เดอะส ตาร์
The Star
เดอะสตาร์มาก็อยู่กับทางช่องวันเนี่ยแหละอยู่ทาง
ครับ
อืมเป็น
ใช่ครับ
เอ็กแซกช่องวันพิธีกรเล่นละคร
พิธีกร นักร้องเล่นละคร
ครับ
ปรากฏว่าวันนึงรู้สึกว่าเฮ้ยไฟเรามันหมด
ครับ
ที่จริงมาเป็นผู้บริหารเพราะอยากจะเติมไฟให้กับตัวเองนะ
อืม
มันเป็นช่วงโควิดด้วยพี่มด
เออ
ครับ
เป็นช่วงโควิดที่ทุกอย่างมันก็จะหยุดชะงัก แล้วก็เอ่อพอดีว่าได้ได้โอกาสแหละ มีคำชวนชวนไปบอกว่าลองไปทำดูไหมซึ่ง
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่มันใหม่มากสำหรับผม ผมไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยแต่ว่าเราก็เอ่อเรียกได้ว่าครูพักลักจำด้วยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ลงสนามจริง ๆ ลงไปปฏิบัติกับมันจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองผิดลองถูกกับมัน
อืม
แล้วก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรในการสร้างขึ้นมาครับ
อืม
จนสำเร็จ
อืม
อืม
ก็ถึงทุกวันนี้ก็เอ่อน้องๆมีแฟนมี
สำเร็จแล้ว
สำเร็จ
สำเร็จแล้ว
แฟนคลับอะเราก็ดีใจ
คิดดูว่าเขาจะต้องเปิดคอนเสิร์ตใหญ่อะ
success
เออพิกซี่ไงเขามีคอนเสิร์ตเดียวแล้ว
ไม่ใช่แล้วแบบรวมศิลปินของเขาที่เขา
ครับผม
ของเขาด้วยเนอะแล้วเพลงแต่ละเพลงก็ดังๆงั้นเลยแล้ว
ปั้นมา เออ
ครับผม
น้องก็กำลังจะ go inter ด้วย
ใช่ตอนนี้
เริ่มมีแฟนคลับต่างประเทศแล้ว
มีแฟนคลับต่างชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อใช่ไหม
ที่ติดตามน้องๆอยู่ด้วยครับ
เฮ้ยแต่ตอนนี้เห็นใน TikTok เพลงของโดมกลับมาดังอีกเพลงหนึ่ง
ครับ ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ
ขอโทษครับ
ขอโทษทำไมอยู่ดีมันกลับมาดังได้ไง
ขอโทษ
ไม่รู้เลยครับ คือเกิดจากคนเอามา cover กันใน TikTok ครับ
เออ
<laughs> เออ
แล้วก็มีคนเอาเพลงนี้มาใช้แบบใช้ประกอบคลิปต่างๆอะไรเงี้ยครับจำนวนเยอะมากแล้วเพลงก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งอะไร
อ่าฮะ เออซึ่งเป็น
เออ
เงี้ยครับ
เพลงประกอบละคร
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปประมาณ
แปดปีที่แล้วครับ
แปดปีที่
แปดปีที่แล้ว
ว้าวโอ้
แล้ว
ใช่ครับ
กลับมาดังอีกครั้ง
นาน
ใช่ครับ
ถ้าอะไรมันอยู่ในออนไลน์มันสามารถกลับมาได้ตลอดนะ
ใช
ใช่ค่รับใช่ครับ
ถ้าของมันดีจริงๆอ่ะ
เออ
ใช่แปดปีที่แล้วเลยครับใช่
ถูกไหม โอ้
ก็คือเพลงขอโทษแต่แน่นอนไหนๆมาเมานี้ฝากผลงานของตัวเองก่อนแล้ว
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ครับผม
กันฮะ
ครับผม
ก็ที่ร้องไปเพลงแรกเมื่อกี้นะครับ เธอไม่ชอบฝนครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผม เป็น comeback single ของผมนะครับ ไงก็ฝากเข้าไปฟังกันได้นะครับ ดู เอ็ม วี ได้ใน YouTube ของผมเองครับ โดมจารุวัฒน์
อืม
Official ครับแล้วก็
ครับผม
ตอนนี้ใน channel นี้มีรายการ Missing Voice ด้วยที่ชวน
อืม
นักร้องหลาย ๆ คนที่ผมคิดถึงเสียงของเขากลับมาร้องเพลงด้วยกันหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเพลงรถของเล่น
อืมอืม
อืม
อ่าเออ
ใกล้กันยิ่งหวั่น
อืม
เออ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 
ไหวอะไรเงี้ยครับก็เข้าไปฟังกันได้ใน YouTube ของผม
ฮะ
ครับผม
ครับ
ก็จะเชิญศิลปิน
ครับผม
ทั้งหลายที่อยู่ว่างๆมาร้องเพลงด้วยกัน
ใช่มาร้องเพลงด้วยกันครับ
นะฮะ
ดีดีดี
อ้าวไหนๆมาแล้ววันนี้เพลงนี้กำลังดังใน TikTok
ครับผม
ร้องให้พี่ฟังหน่อยเลยกัน
ได้เลยครับพี่มด
นะวันนี้ขอบคุณน้องๆ
ขอโทษ
ขอบคุณนะ
ขอบพระคุณมาก
แสดง
ครับขอบคุณมาก
ครับโดมครับขอบคุณ
ขอแสดงความยินดีกับ
ครับ
ครับ
ความสำเร็จของน้องด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันศุกร์แล้วนะฮะพรุ่งนี้กับแฉวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษที่ฉันคงทำได้เพียงเท่านี้ ขอโทษจริงๆที่ทั้งหมดใจที่มี มันยังไม่ได้พอให้เธอรัก ถึงแม้ว่าฉันจะมีแค่เธอเสมอ แต่ฉันก็ทำให้เธอได้เพียงเท่านี้ และกี่ครั้งที่ทำให้เธอมีน้ำตา รู้ว่าคนอย่างฉันไม่ควรรักใคร แต่ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร จะหยุดความรักยังไง รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉัน ได้ไหม โอ้ อยากขอโทษจริงๆอยากขอโทษมาจากหัวใจ โอ้ รู้ว่าคนอย่างฉันไม่ควรรักใคร แต่ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร จะหยุดความรักยังไง รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ หัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อรักเธอ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉันได้ไหม อภัยได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉัน ได้ไหม รู้ดีว่าไม่ได้พอที่อยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสที่อยู่เพื่อ